สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงวันที่ 1-15 เมษายนนะคะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ในช่วงนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดวงดาวย้าย2ดวงดาว ดาวราหูแล้วก็ดาวพฤหัสเป็นดาวยักษ์ใหญ่ทั้งคู่นะคะ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนเราทุกคนนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าชาวสิงห์ค่ะนะคะ เดือนเมษายนนี้จะมีอะไรบ้าง อาจจะมีแรงกระเพื่อมแรงสั่นสะเทือนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เราก็แค่ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานการมีสติเท่านั้นเองนะคะ ใครท่านใดบอกไปก่อนหน้านี้แล้วท่านใดศรัทธาก็ลองไปกราบไหว้ขอพรดูสวดบทเทพราหูสวดบทเทพพฤหัสนะคะตรงนี้โอเคค่ะมาดูชาวราศีสิงห์กันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องของความรักของคุณตำแหน่งความรักคนที่มีคู่รักมีครอบครัวมีคู่ครองจะพยายามไม่ทายแตกแยกนะคะจะทายก็แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ภายในครอบครัวมีเรื่องราวนะคะของการทำอะไรไม่ทราบได้กิจการการงานที่คุณลงทุนนะคะบางท่านเปิดธุรกิจนะคะก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบว่าคุณกำลังเปิดแหละหรือคุณกำลังตั้งใจจะเปิดแต่มันจะมีติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดตอนนี้โอกาสมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะคะใครที่เปิดมาใครที่ลงทุนธุรกิจมา ช่วงนี้เป็นช่วงมองเห็นความสำเร็จของตัวเองเลยนะคะเป็นช่วงแบบว่า นั่งนับเงินก็ได้ด้วยนะคะของชาวราศีสิงห์เรื่องราวภายในครอบครัวนะคะถ้าจะมีปัญหาอะไรก็น่าจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆกับใครก็ได้ในครอบครัวไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่คุณกับคุณนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงนี้อาจจะแบบว่าชาวสิงห์คุณอาจจะลักษณะแบบไหนดี คุณอาจจะลักษณะที่ว่าโอเคมีการออกความคิดเห็นกันนะคะแต่คุณจะเอาแบบนี้คู่ของคุณจะเอาแบบนั้นอะไรประมาณนั้นอะช่วงนี้มันก็เลยอาจจะเป็น ไม่ค่อยเข้า ความคิดเห็นแตกต่างดีกว่าต้องใช้ว่าเป็นช่วงจังหวะความคิดเห็นแตกต่างนะคะของชาวราศีสิงห์แต่เราก็มองว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วเราก็น่าจะมีจุดตรงกลางจุดที่ลงตัวตกลงได้นะคะหรือคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาคู่ของคุณแต่ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาในเรื่องของบริวาร นะคะบริวารภายในครอบครัวนะคะไม่ค่อยจะเชื่อฟังสักเท่าไหร่รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะอยากจะมีโลกส่วนตัวอะไรประมาณนั้นได้หมดเลยนะคะแต่ถ้าเป็นพื้นฐานชีวิตของชาวราศีสิงห์ดีมากคิดจะทำอะไรตอนนี้ประสบความสำเร็จนะคะโอกาสมาเรียบร้อยแล้วหรือก่อนหน้านี้คุณได้ดำเนินการไปแล้วตอนนี้แค่เห็นมองเห็นผลความสำเร็จของตัวเองอะนะคะเท่านั้นเองค่ะนะคะ ส่วนเด็กบอกไปแล้วนะคะรู้สึกว่าอยากจะมีโลกส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะคนที่มีประเด็น สำหรับท่านใดที่เคยเป็นคู่รักคู่ครองนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการตัดสินใจแล้วนะคะ บางท่านก่อนหน้านี้อาจจะมีการแยกกันอยู่กันมา ก่อนหน้านี้นะคะอาจจะห่างเหินกันมาต่างคนต่างอยู่กันมาแต่ตอนนี้น่าจะมีเรื่องราวของการตัดสินใจ นะคะตัดสินใจตรงนี้มันมีเรื่องราวของนิติกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกัน แค่เป็นแฟนกันเฉยๆนะคะเราก็มองว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความรักครั้งนี้ยิ่งคบหาดูใจกันมานานมันยิ่งเข้ากันไม่ได้เลยนะคะรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับเราเลยหรือเราสองคนช่างแตกต่างกันนะคะอะไรประมาณนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคช่วงนี้เป็นช่วงพักใจแล้วเป็นช่วงปล่อยวางแล้วมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นนะคะไอ้ที่รักก็ไม่สมหวังนะคะพยายามแล้วไม่ใช่ไม่พยายามแต่มันไม่สมหวังอะนะคะแล้ว มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะจะให้กลับมาเป็นแบบจุดเดิมอ่ะมันยากนะคะมันยากที่จะทำใจนะคะตรงนั้นนี่ก็คือตัวตนของคุณค่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าฝั่งเขาบ้างจะเป็นยังไงนะ มาดูคนคนนั้นของชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องราวความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะคุณไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะคะ <coughs> โอเคค่ะ เรามองว่าที่เขาอะนะคะเกิดการเบื่อหน่าย หรือความรักของคุณกับเขา มีความจืดจางกันอะ ไม่ใช่เพราะสาเหตุอะไรเลยเพราะสาเหตุที่เขามีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นกับคุณ นะคะ ยามที่เขาออกนอกบ้านหรือยามที่เขาไปอยู่ไกลคุณหรือยามไหนก็ได้นะคะตรงนี้เราก็มองว่าเขากับคุณก็น่าจะจบอิสระกันเสรีละมีเรื่องราวความสัมพันธ์ที่มันปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นย่อมหมายถึงว่า คุณสิงห์ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะคือคบกันน่ะแต่มันเลื่อนลอยอ่ะมันไร้จุดหมายมันไร้ความมั่นคงในอนาคตอะไรประมาณนั้นนะคะทำให้ เราเรียกว่าอะไร ทำให้คุณกับเขามันอยู่ในของคนที่ห่างเหินนะคะคนที่เป็นคู่ครองก็ย่อมมีเรื่องราวของนิตินัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะสาเหตุ ปกปิด มีความลับนะคะซุกกิ๊ก ได้หมดเลยค่ะนะคะนี่คือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะมันมีเรื่องของการซุกกิ๊กแน่นอนเขาเหมือนกับว่าโอเคไหน เรากลับมองว่าความรักตรงนี้มันเป็นความรักที่มันน่าจะมีการจืดจางกันมาก่อนนะคะพอมีการจืดจางกันมาก่อนกลับกลายเป็นว่ามันเป็นลู่ทางของเขาอะที่เขามีคนอื่นเข้ามาแทรกที่เขาคิดว่าคนอื่นเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะคนอื่นอาจจะโปรยเสน่ห์เขาก็ได้อะไรแบบนั้นก็ได้หรือเขาอาจจะไปหลงเสน่ห์คนอื่นก็ได้นะคะประการทั้งปวงได้หมดนะคะตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความในใจของชาวราศีสิงห์ จะสื่ออะไรให้เขารับรู้นะคะ มาดูความในใจของคุณค่ะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้าง โอ้ เขาบอกว่าศักดิ์ศรีคุณมีคุณเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะคะ คุณตัดสินใจแล้วอะไรที่ไม่ใช่คุณจะหันมาคุณจะยุติและคุณจะหันมาดูแลตัวเองนะคะมาดูแลตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยจากเคยปรนเปรอปฏิบัติ support ด้วยใจดีให้เขาด้วยทุกอย่างนะคะหลังจากนี้คุณอาจจะต้องมาดูแลตัวเองมาหาความสุขให้กับตัวเองหาความสำเร็จหาความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ บางท่านเคยคิดวางรากฐานอะปูทางไว้ให้เขาอะนะคะผลักดันเขาเผื่อจะได้เป็นคู่ครองกันในอนาคตเผื่อจะได้เป็นครอบครัวกันในอนาคตแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เรามองว่าชาวราศีสิงห์ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะว้าว ทำไมแบบนี้ล่ะบางคู่นะ เคยคิดจะตกลงแต่งงานกันด้วยนะ หรือบอกแล้วว่าบางคู่เคยอยู่กินกันแต่งงานกันแล้วตกแต่งกันเรียบร้อยแล้วบางคู่เคยคิดจะพาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือการคบหาดูใจของคุณกับเขาผู้หลักผู้ใหญ่ย่อมรู้แล้วนะคะคุณวางไว้แล้วอะเรียบร้อยแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไปไม่ถึงฝั่งฝันน่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างพอคบกันนานเข้ามันกลับกลายเป็นว่าอ้าวความจืดจางในความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ มันมีเรื่องราวของความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะนี่คือสาเหตุแต่เราบอกได้เลยค่ะนับจากนี้ไม่ว่าเรื่องตรงนั้นมันจะเป็นยังไงชาวราศีสิงห์คุณจะใช้เวลาทุกวันนี้หรือคุณใช้เวลาที่ผ่านมาน่ะคุณเยียวยาตัวเองได้ละคุณลืมเรื่องราวต่างๆนานาได้ละคุณไม่สนใจปัญหา ในวันนั้นแล้วในอดีตแล้วนะคะคุณจะเริ่มต้นนะคะมีอดีต เป็นบทเรียนเริ่มต้นหาความสุขหาความสำเร็จใส่ตัวเองนะคะโดยเฉพาะชื่อเสียงเกียรติยศฐานะการงานการเงินคุณจะหาความสุขแบบนี้นะคะแต่ถ้าเรื่องราวของเขา เรามองว่าคุณไม่สนใจแล้วอะพอแล้วนะคะพอกันทีอะไรประมาณนั้นมีการตกลงเจรจานะคะอาจจะบางคู่ตกลงกันแล้วว่าทางใครทางมันนะคะชัดเจนพอแล้วจบนะคะเรื่องราวตรงนี้เขาบอกมาว่าพอสักทีเถอะนะคะถ้าเป็นความรักที่มันต้องมีตัวเลือกไม่ว่าฝ่ายคุณจะมีตัวเลือกหรือฝ่ายเขาจะมีตัวเลือกหรือฝ่ายคุณเป็นผู้กระทำก็เถอะแต่ก็พอแล้วนะคะ ลองไปให้เขาดูใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นดูเผื่อเขาจะไปมีความสุขอันนั้นก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปนะคะส่วนตัวตนของคุณคุณมาดูแลตัวเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความในใจของชาวของเขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์จะสื่ออะไรออกมานะ ราศีสิงห์นะคะ บางท่านน่ะเรามองเห็นนะถ้าคุณยังไม่ได้แต่งอ่ะเราบอกได้เลยคุณเคยคิดจะแต่งกันหรือเอาง่ายๆคุณไม่ได้คิดจะแต่งแต่คุณมีการคบหาของคุณเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ผลสรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องมีตัวเลือกเข้ามาแทรก มาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ ใจเขาเปลี่ยนไปแล้วด้วยความเห็นแก่ตัวด้วยความที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง มีคนอื่นแน่นอนยังไงก็มีค่ะเนี่ยมันขึ้นมาให้ทั้งสองฝ่ายเลยว่ามีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะทำให้ใจเขาเปลี่ยนแปลงไปใจเขาไม่เป็นแบบเดิมนะคะเพราะความเห็นแก่ตัวนี่แหละเพราะความที่ว่าตัวเองอยากจะได้อะไรก็ต้องได้ให้ได้นี่แหละอยากจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้นะคะแต่ตรงนี้เราบอกได้เลยว่ามันมีสาเหตุอยู่สาเหตุหนึ่ง มันใจเขาอ่ะมันถอดใจไปแล้วอ่ะใจเขามันหมดใจไปแล้ว มันถึงเกิดเรื่องราวตรงนี้ขึ้นมานะคะ ทุกวันนี้เขาอาจจะไปได้ดีกับคนอื่นหรือเขากำลังไปคุยกับคนอื่นนะคะกำลังไปแฮปปี้กับคนอื่นก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะ ถ้าจะบอกว่า เขาคิดจะหวนมาเหรอ เรามองว่าตัวเขาคิดอะว่าจิตใจของเขาไม่เหมือนเดิมจิตใจของเขาไปผันแปรไปแล้วนะคะต่อให้ก่อนหน้านี้เขาเคยคิด เหมือนคุณนี่แหละเคยคิดจะลองใช้ชีวิตร่วมกันดูหรือต่อให้ก่อนหน้านี้เคยเป็นครอบครัวกันดูก็ตามทีหรือก่อนหน้านี้ความรักของคุณมั่นคงมาระดับหนึ่งแล้วก็ตามทีนะคะมันเป็นเพราะอะไรเพราะเป็นเพราะว่าคนเรามันไม่มีความมั่นคงในความรักนะคะเป็นเพราะคนเรามันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาพัวพันเนี่ยตอบชัดเจนเลยไหมล่ะความรักครั้งใหม่ของเขาที่มีให้อ่ะนะคะมันจบแล้วนะคะตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแนวโน้มของชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะ <coughs> มาดูแนวโน้มของคุณนะคะชาวสิงห์นะคะ โอ้ ใช้เวลา แล้วเติมเต็มพลังงานให้กับตัวเองแล้วมีความสุขมากขึ้นแล้วปล่อยวางได้มากขึ้นแล้วนะคะคุณใช้เวลาจริงๆค่ะเนี่ยค่ะตอบว่าใช้เวลาก็ไพ่เวลาขึ้นมาให้เต็มๆนะคะคุณน่ะใช้เวลาที่ผ่านมานะคะปล่อยให้รักษาตัวเองเวลาเท่านั้นที่จะช่วยจิตใจคุณให้ดีขึ้นเขาบอกว่าคุณยอมรับแล้วความจริงนะคะอยู่กับความจริงได้อยู่กับตัวเองได้ไอ้ที่รักไม่ประสบความสมหวังตั้งใจไอ้ที่ไม่รักไม่ต้องเข้ามาหรอกค่ะกระลิ้มกระเหลี่ยอะไรประมาณนั้นคุณไม่ต้องการนะคะคุณต้องการอยู่กับตัวเองแล้วนี่คือแนวโน้มของคุณนะคะเดี๋ยวดูซิว่าชาวสิงห์คุณจะเจอใคร ไม่อะ เรามองว่าคุณเหนื่อยอะคุณขอพักรบอะคุณขอเวลานอกเลยเอาง่ายๆคุณขอเวลานอกเรื่องหัวใจตอนนี้สิ่งที่คุณให้ความสำคัญก็คือ อาการเหมือนคนกับมารับความจริงแล้วก็สู้กับความจริงแล้วก็พร้อมที่จะเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะถึงแม้ว่าความจริงมันจะทำให้คุณมีบาดแผลถึงแม้ว่าความจริงจะทำให้คุณเสียใจยังไงก็ตามนะคะแต่คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วปล่อยวางเรื่องของตรงนั้นแล้วพอแล้วพยายามมามากพอแล้วนะคะเราเชื่อว่าชาวราศีสิงห์คุณทำดีที่สุดแล้วกับเขา พอมันเหมือนกับคุณมี limit ของคุณอะ ในเมื่อฉันทำดีที่สุดแล้ว แล้วเรื่องราวเป็นแบบนี้ฉันก็ต้องสมควรยุติเรามีศักดิ์ศรีของตัวเราเองเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ของตัวเราเองเรามีอนาคตที่ดีเรามีอะไรที่ว่ามันเหมือนกับเป็นความมั่นคงในอนาคตได้อะนะคะตรงนี้ โอเคค่ะคุณยังมีความคิดว่าก็ในเมื่อคุณยังมีโอกาสมีสิทธิ์มีความรักครั้งใหม่ได้ในเมื่อเขามองไม่เห็นหัวใจของคุณมองไม่เห็นคุณค่าที่คุณมอบให้มองไม่เห็นความบริสุทธิ์ที่ใจคุณมอบให้คุณก็เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกันนี่คือแนวโน้มของคุณนะคะทีนี้มาดูเขาค่ะว่าจะเป็นยังไง เขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์นะคะ มันเหมือนกับว่าโอเค ในเมื่อเขาอยากต้องการอิสระเราก็ผูกมัดเขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะอะไรประมาณนี้ที่ชาวสิงห์คิดนะ เรามองว่าคุณรู้ว่าเขาต้องการอิสระคุณก็ปล่อยเขาไม่เป็นไรฉันขี้เกียจตามแล้วเหนื่อยตามแล้วพอสักทีนะคะ มาดูค่ะ เขาคนนั้นของคุณค่ะ ความสำเร็จ ความสุขที่เขาต้องการ เราไม่แน่ใจว่าเขาไป เรียกว่าอะไรอะ เลือกเดินออกจากชีวิตของคุณไปอ่ะ มันมีเรื่องของ ผลประโยชน์เข้ามาเอี่ยวด้วยหรือเปล่า มันมีเรื่องราวของความสำเร็จในชีวิตเข้ามาเอี่ยวด้วยหรือเปล่านะคะตรงนี้ มันมีเรื่องราวของความมั่นคงเข้ามาเอี่ยวด้วยหรือเปล่านี่แหละคือประเด็นแต่เรามองว่าผลสรุปสุดท้ายแล้วแนวโน้มฝั่งเขาเขาก็กำลังไปเริ่มต้นกับใครแหละเราเชื่อว่าแบบนี้นะคะว่าเขาก็ไปเริ่มต้นกับใครกำลังไปได้ดีกับคนอื่นก็ได้กำลังอยากที่จะไป เรียนรู้กับคนอื่นในบางคู่ นะในบางคนนี่คืออาจจะหนึ่งในล้านหรือ1 ใน 100ก็ได้ที่เรามองเห็นว่าเขากำลังจะคิดจะไปอยู่กินกับคนอื่น หรือในบางคนที่เคยเป็นแค่แฟนกันย่อมหมายถึงว่าเขาก็คงอาจจะไปตกลงแต่งงานกับคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะที่เรามองเห็นแต่ถึงอย่างไรบอกได้เลยค่ะต่อให้เขาเคยคิดจะแต่งกับคุณเขาเคยคิดจะอยู่กินกับคุณเขาเคยคิดจะสร้างอาณาจักรสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงกับคุณผลสรุปสุดท้ายแล้วเขามาแพ้ใจตัวเองก็คือการเบื่อหน่ายความจืดจางนะคะใจไม่มั่นคงนะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขา ทีนี้มาดูนะคะว่าสรุปชาวสิงห์ค่ะเขาจะให้อะไรคุณนะ ชาวสิงห์คะ เขาบอกว่าผลสรุปสุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้ต่อให้คุณเพียรพยายามขนาดไหน ต่อให้ความรักครั้งนี้คุณมอบใจให้เขาขนาดไหน ผลสรุปสุดท้าย คุณไม่รู้ใจเขาเลย คุณไม่รู้นิสัยเขาเลยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ นะคะหรือเขาปิดบังคุณไว้ก็ได้แต่เรื่องราวตรงนั้นคุณมองไม่เห็นโอกาสแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันหลงเหลือแต่ความว่างเปล่าหลงเหลือแต่ความทรงจำหลงเหลือเป็นอดีตนะคะนี่คือความรักตรงนี้มันก็แค่เป็นอดีตเรื่องราวเรื่องหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตของคุณแค่นั้นเองค่ะนะคะชีวิตคือการเรียนรู้ นะคะเรามองว่าแบบนี้มากกว่าใบที่เขาตอบมาว่าไม่สามารถเป็นไปได้มันตอบมาหมดก็เลยคิดว่าคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรอะ ไม่มีโอกาสวันข้างหน้าเขาอาจจะต้องการผลประโยชน์มากกว่าความรักซึ่งคุณมีความรักมอบให้เขานะคะคุณไม่ได้มีเหมือนกับว่าเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ได้มีเรื่องราวของ ความรักที่แอบแฝงเคลือบแคลงผลประโยชน์อะนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเขาก็ได้นะสลับกันตำแหน่งกันเอาเองนะคะ โอเคนะอย่าเพิ่งตีโพยตีพายมานะคะว่าชาวสิงห์ไม่ได้เป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาไม่ได้เป็นแบบนี้เราต่างหากเป็นแบบนี้อะไรประมาณนั้นอะสลับตำแหน่งกันได้นะคะตรงนี้เขาบอกมาว่าความรักครั้งนี้ ตัวเขาเองอาจจะคิดเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีเรื่องราวของการเปย์ด้วยแต่ต่อไปนี้คุณไม่เปย์แล้วค่ะไม่สนใจแล้วเหนื่อยความรักที่มอบให้คุณมอบด้วยใจบริสุทธิ์แต่เขาให้แค่เศษเสี้ยวความรักคุณอะแต่เขาเห็นผลประโยชน์ในตัวคุณ นะคะซึ่งนับปัจจุบันเราก็มองว่านับจากนี้ไปชาวสิงห์ คุณจะไม่ได้แคร์อะไรแล้ว นะคะคุณจะไม่แคร์ค่ะ นะคะคุณจะหันกลับมาเรียนรู้หันกลับมารู้ใจตัวเองนะคะคือ move on เลยเป็นไงเป็นกันเลยนะคะอะไรประมาณนี้นี่คือตัวตนของคุณนะแล้วเราก็เชื่อว่าคุณก็รู้แล้วนะคะว่าจุดยืนของคุณปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะคะตรงนี้โอเคค่ะทีนี้มาดูกันนะว่าคนโสดบ้างจะเป็นยังไงนะคะ มาดูคนโสดของชาวราศีสิงห์ค่ะ คนโสดชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยมาดูกัน คนโสดชาวสิงห์ หันกลับมารักตัวเองมากๆเลยเขาบอกว่าคุณรักตัวเองมากๆถนอมหัวใจของตัวเองแล้ว ไม่ให้ใจใครง่ายๆแล้วที่ผ่านมาเหนื่อยแล้วขอเวลานอกเลยค่ะนะคะขอเวลานอกพักใจจริงๆ เร็วๆนี้ค่ะชาวสิงห์ ยินดีด้วยคุณจะได้ใครบางคนทักทายมาหาคุณหรือคุณจะได้ใครบางคนรู้จักกันบนโลกออนไลน์ที่เป็นความรักครั้งใหม่ นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นความรักครั้งใหม่ นะคะหลังจากที่คุณปล่อยวางก็ได้หลังจากที่คุณพักใจให้หายเหนื่อยแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะหายเหนื่อยใจนะคะ โอเคค่ะเขาบอกว่าชาวสิงห์คุณจะผงาดเป็นสิงห์คุณจะเป็นสิงห์ที่มีแต่ความเข้มแข็ง นะคะมีแต่ความแข็งแกร่งมีแต่ความอดทนนะคะ เขาบอกมาว่าชาวสิงห์คุณอะลุกขึ้นสู้ไหวอยู่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะเจ็บความรักไม่ว่าคุณจะจบกับความรักตอนนี้คุณเลือกที่จะปล่อยอดีตแล้วคืนคิดแต่เรื่องของอดีตชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นแน่ คุณเริ่มต้นนับหนึ่งกับตัวเองแล้วเราก็เชื่อว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาหาคุณเร็ววันนี้ นะคะแต่ความรักครั้งนี้ บอกแล้วว่าชาวสิงห์คุณเริ่มรักหัวใจของตัวเองคุณเริ่มทนุถนอมหัวใจของตัวเองคุณเริ่มมองเห็นว่าตัวเองมีคุณค่ามากนะคะคุณจะค่อยๆดูกันไปความรักครั้งนี้เรามองว่ามันจะเป็นความรักที่มันค่อยๆพัฒนาค่อยๆเติบโตนะคะค่อยๆมองเห็นความมั่นคงของกันและกันดีกว่าอะไรประมาณนั้นคุณไม่ได้รีบร้อนอะเราบอกได้เลยว่าคุณไม่ได้รีบร้อนนะคะเพราะคุณสาหัสกับรักมาละเรียบร้อยนะคะชาวสิงห์คุณสาหัสมาคุณจบแบบเจ็บๆมาจบแบบโอ้โหตายกว่าจะหลุดพ้นได้กว่าจะลืมได้ นะคะเรามองว่าคุณเหมือน ถ้าให้พูดภาษาชาวบ้านก็คือคนตายทั้งเป็นอะเหมือนอาการของคนตายทั้งเป็นเลยนะคะทุกข์ในความรักนะคะตรงนี้ แต่ตรงนั้นมันก็อาจจะแรงไปนะคะคำพูดแบบนี้มันก็อาจจะแรงไปก็เอาเป็นว่า คุณก็เหมือนกับว่าคุณจบแบบเจ็บที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเจ็บมาที่เคยโดนใครกระทำคุณมานะคะแต่ตอนนี้คุณลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองแล้วนะคะต้องบอกไว้ก่อน นะคะชาวราศีสิงห์มีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่ถ้าชาวราศีสิงห์ท่านใดเริ่มเปิดใจไปแอบชอบใคร เดินหน้าค่ะไม่แน่นะคะคุณอาจจะมีความรักครั้งใหม่ในใจคุณคุณอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกชอบใครบางคนในใจคุณนะคะที่คุณรู้สึกว่าโอ้ฉันต้องให้โอกาสกับตัวเองที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนี่คือสำหรับคนที่คุณไปชอบเขานะคะ มาดูค่ะ โอเคเขาบอกมาว่า ชาวราศีสิงห์ คุณน่ะ นะคะเขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ย อกหักครั้งเดียวไม่ตายอ่ะ นะคะบอกได้เลยอกหักครั้งเดียวไม่ตายคุณก็แค่ใช้ช่วงเวลาเยียวยาตัวเองใช้ช่วงเวลาให้ลืมเรื่องราวในอดีตไปถอดใจปล่อยวางไปแล้วก็ลุกขึ้นสู้นะคะเรามองว่าคุณคิดแบบนี้นะคะตรงนี้เขาบอกมาว่าในเมื่อชีวิตของเรามันยังมีวันนี้แล้วก็มันยังมีพรุ่งนี้ยังมีอนาคตแล้วทำไมเรามัวแต่ไปคิดถึงเรื่องราวอดีตแล้วมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานี่คือตัวตนของชาวราศีสิงห์ค่ะคุณจะเริ่มละนะคะเรามองว่าคุณจะเริ่มละ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองเปิดใจให้กับตัวเองนะคะแต่เปิดใจอยู่บนพื้นฐานหนึ่งความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความกล้าหาญ ความที่ว่ามีสตินะคะต้องบอกแบบนี้ว่าคุณต้องมีสตินะคะในการเริ่มต้นใหม่นี่คือตัวตนของชาวสิงห์ค่ะคือลักษณะที่ว่าคุณไม่ได้ใช้ความรักอย่างเดียวคุณไม่ได้ใช้ใจอย่างเดียวคุณใช้ความอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องด้วยนะคะ คือมีอดีตแล้วไงมีอดีตเป็นบทเรียนแล้ว คุณจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่ง ชาวสิงห์เนี่ยนะคะคุณเป็นคนธาตุไฟนะคะเวลาคุณรักใครคุณรักด้วยใจคุณรักคุณรักเลยคุณทุ่มเลยรักแรงเกลียดแรงรักแล้วรักเลยนะคะตรงนี้ แล้วเราก็มองว่าชาวธาตุไฟหลายๆท่านเวลารักใครก็ตาม เวลาคุณรักคุณจะรักด้วยแบบว่า คนที่ใช่สำหรับคุณน่ะนะคะคนที่คนนั้นต้องมีกลิ่นด้วยคนคนนั้นต้องเป็นคนเก่งด้วยอะไรประมาณนี้คู่ครองมาแล้วนะคะชาวราศีสิงห์ คู่ไม่มาได้ยังไง นะคะ คู่ไม่มาได้ยังไงคู่มาพร้อมแบบไหน เรามองว่าคุณได้คู่ดีอ่ะ คู่ดีในที่นี้หมายถึงคุณได้คู่เก่ง คุณได้คู่มั่นคงคุณได้คู่มีกึ๋นแล้วคุณก็ได้คู่ที่ว่า สิ่งที่เซนส์ของคุณสัมผัสได้ว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะคู่ครองมาแล้วนะคะชาวสิงห์มีเกณฑ์ลงเอยมีเกณฑ์ลงตัวนะคะท่านใดที่กำลังพบ เปิดใจให้กับตัวเองเลยค่ะ คู่ครองเข้ามานะคะจะไม่บอกว่าคู่แท้นะคะต้องบอกก่อนต้องบอกว่าเป็นคู่ครองเพราะพยายามพูดทุกคลิปทุกราศีว่าคู่แท้บนโลกใบนี้ไม่ทราบว่ามีจริงไหมนะคะแต่คู่ครองอ่ะมีจริงนะคะคุณจะได้พบเจอคู่ครองคู่แบบไหนล่ะคู่พรหมลิขิตนี่แหละนะคะที่จะเข้ามาคู่ที่ดีงามนะคะย่อมมาทีหลังเสมอคู่ที่มั่นคงย่อมมาทีหลังเสมอคุณจะได้ลงตัวลงเอยคุณจะได้มีความเป็นครอบครัวคุณจะได้มีความสุขกับคู่คนนี้นะคะความรักของคุณมันจะค่อยๆหล่อหลอมพัฒนาพัฒนาขึ้นแล้วก็เป็นความรักที่ลงเอยด้วยแล้วไม่ต้องถามว่าพื้นฐานครอบครัวเป็นยังไงพื้นฐานชีวิตเป็นยังไงไม่ต้องถามว่าพื้นฐานฐานะเป็นยังไงตรงนั้นถ้าเอาเรื่องของความเป็นจริงมันร่วมสร้างกันได้แต่บังเอิญคุณได้คู่ฐานะดีเข้ามา เท่านั้นเองนะคะบังเอิญนะคะนี่ก็คือบทสรุปของชาวราศีสิงห์ยินดีมากๆค่ะ บางท่านใครที่เคยศึกษาดูใจกันมาก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ลงเอยแต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้มันขึ้นมาให้ว่าอาจจะมีเรื่องราวของการลงเอยตกแต่งกันหรือลงเอยได้อยู่กินกันเป็นครอบครัว ยินดีด้วยนะคะมีการแต่งงานค่ะ มีดวงแต่งงานเกิดขึ้นมีดวงลงเอยเกิดขึ้นนะคะของชาวราศีสิงห์คนโสด ใครที่ยังไม่เปิดใจรีบเปิดใจนะ คะเรามองว่าเนี่ยแหละจังหวะนี้แหละคุณต้องได้เจอนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงชะตา วันเดือนปีเกิดส่วนบุคคลของคุณด้วยชาวราศีสิงห์นะคะ โอเคความสุขกำลังมาแล้วค่ะอดีตก็คืออดีตค่ะสิงห์เป็นคนใหม่ค่ะสิงห์ไม่ยอมสิงห์เป็นคนที่ไม่เป็นไรอกหักครั้งเดียวเจ็บก็เจ็บเจ็บให้มันเจ็บที่สุดแล้วก็ลุกขึ้นสู้ นะคะเจ็บที่สุดเพื่อให้เป็นบทเรียนนะคะแล้วเราเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองศักดิ์ศรีตัวเองมีนะคะตรงนี้เขาบอกว่าชาวสิงห์คุณเป็นแบบนั้นโอเคค่ะมาดูนะคะบทสรุปความรักของคุณคุณจะได้ใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคนคนนี้มีความมั่นคงคนคนนี้มีจิตใจดีงามคนคนนี้ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม นะคะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมค่ะนะคะเขากับคุณจะเข้ากันได้ดีมากๆนะคะหล่อหลอมเลยแหละนะคะเรามองว่าหล่อหลอมเลยอันนี้พูดตามไพ่นะคะไม่ได้เวอร์โอเคนะคะชาวราศีสิงห์จะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมายกระดับคุณไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณกลับมาเป็นชาวสิงห์ที่มีความมั่นใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตของคุณยังมีคุณค่ากับใครบางคนที่เข้ามาเป็นคู่แท้ตอบมาเรียบร้อยเลยค่ะแต่ ไพ่พยายามตอบมาว่าคู่แท้นะแต่เราก็พยายามบอกว่าโอเคนะคะคู่แท้ไม่รู้มีจริงเปล่าก็เลยบอกว่าคุณได้คู่ครองที่รวยที่มีฐานะ บังเอิญนะคะบังเอิญคุณจะได้คู่ สมความตั้งใจของคุณทุกสิ่งทุกอย่าง perfect ด้วยแล้วที่สำคัญคนคนนี้ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีพิษมีภัยนะคะเป็นคนมั่นคงมากในความรักนะคะนี่คือบทสรุปของคนโสดราศีสิงห์ความสุขความสำเร็จดวงลงเอยดวงแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะบางท่านหรือบางคนสมัยนี้นะคะ การแต่งงาน มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะสมัยนี้แล้วอะสมัยใหม่แล้วอาจจะไม่ได้แต่งก็ได้อาจจะได้อยู่กินกันเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าพูดตามความหมายไพ่อะดวงลงเอยดวงแต่งงานเกิดขึ้น ดวงได้คู่ครองเกิดขึ้นนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก Happy Ending หัวใจสีชมพูนะคะโอเคค่ะขออวยพรชาวราศีสิงห์นะคะขอให้ลงเอยในเร็ววันขอให้มีความสุขในความรักในเร็ววันนะคะท่านใดที่ทุกข์ร้อน ท่านใดที่เสียใจท่านใดที่สุดมาแล้วในชีวิตให้มันสุดไปแล้วลุกขึ้นใหม่ นะคะตรงนี้อกหักครั้งเดียวไม่เป็นไรนะคะของชาวราศีสิงห์คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ